ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี FC นะครับผม ก็สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับผมที่เข้ามาดูชมนะผม สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะผมก็เป็นวันเกิดของเสาร์ 5ผม วันคล้ายวันเกิดนะผม แล้วก็เป็นวันที่ 5 ผม เดือนเมษายนนะผม ที่ควาญนะผมยังไม่ได้จัดวันเกิดนะผมให้กับน้องนะครับผม เสาร์ 5 นะผม ก็พรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 6 นะผม ถ้าได้มาดูมาชมนะผม วันที่ 6 เราก็จะมีไอติมนะผมที่เสาร์ 5 ชอบกินนะครับผม แล้วก็เค้กวันเกิดเล็กๆ แล้วก็ผลไม้นะครับผม ให้กับน้องแล้วก็พี่พลอยอีกเชือกหนึ่งนะครับผม ได้กินร่วมกันนะครับผม คลิปนี้ก็นะผม เราก็จะพาน้องไปอาบน้ำเช่นเคยนะผม กำลังเดินไปนะครับผม เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนนะผม ร้อนมากนะผม เข้าเดือนนี้นะผม ดูนะครับผม ควาญเองก็ พอดีควาญก็เชือกที่ควาญผูกนะผม เส้นนี้นะผม จะผูกน้องนะผม ที่ควาญเองจะต่อทำแบบ เป็นแบบถักแบบเหมือนแบบยังไงผม สมกับตัวยูนะครับผม กับโซ่ที่ผูกขาน้องเนาะ อันนี้พูดแบบ <laughs> จากใจควาญนะผม ก็เพราะว่าน้องเริ่มซนมากนะครับผม พูดแบบตรงๆนะผม เชือกที่ควาญเคยผูกทุกครั้งที่คลิปที่ควาญลงนะผม เชือกเล็กกว่าเส้นนี้นะผม นี่นะผม อันนี้ควาญซื้อมาเมื่อวานนะผม ซื้อมาผูกให้กับน้องนะผม ประมาณ 6-7 เมตรนะผม อยู่ที่ 1,000 คะแนนนะผม เพราะว่าเชือกเล็กนะผม ควาญผูกไม่อยู่นะผม รู้สึกว่าจะพังเร็ว <laughs> ไม่ใช่ จะขาดเร็วนะผม ควาญก็เอาเชือกเส้นใหญ่เลยครับผม มาผูกน้องนะครับผม เพราะว่าน้องดูข้างหลังน้องนะผม ดูนะผม ที่ว่าควาญเคยพูดว่าช้างพลายก็จะมีนะผม ที่ว่าภาษาบ้านควาญก็เรียกลึงนะผม เบียดมวย เนี่ยผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม เพราะว่าควาญผูกโซ่ไม่ได้ผม ถ้าผูกโซ่ปุ๊บ งาเสาร์ 5 นะผมจะหายหมดนะผม เล่นแรงนะผม ดูกินดีนะผม กินเฉพาะควาญอยู่นะผม ถ้าควาญไม่อยู่นะผม ไม่กินจริงๆนะผม จะเดินนะผม ไม่ได้เดิน ไม่ได้ทำอะไรนะผม ต้นไม้นะผม หักเป็น ที่ควาญเคยลงคลิปนะผม แต่ควาญไม่ได้ลงคลิปให้ดูอีกนะผม ตื่นมาตอนเช้านะผม รู้สึกว่าน้องแบบเสาร์ 5เนาะ จะเหมือนแบบ เหมือนวัยรุ่นเข้าสู่วัยรุ่นนะผมพูดแบบ ตรงๆเนาะก็เหมือนผู้ชายนะครับผมเข้าสู่วัยรุ่นก็อาจจะมีนะผม เห็นสาวๆประมาณนี้นะผม ก็มีความคึกคะนองนะครับผม ควานเองนะผมเพราะว่า ตอนเช้ามาควานเข้าไปดูนะผม ตรงอวัยวะเพศของน้องนะผม ไหล ไหลนะผมเพราะว่าพี่พลอยผูกไว้ใกล้นะผม น้องได้กินพี่พลอยหรือ เหมือนว่าน้องติดสัตว์พูดง่ายๆนะครับผม ควานก็พูดแบบตรงๆนะ ควานก็กลัวพูดผิดพูดถูกนะผมกลัวแบบบางคำที่เราพูดไปอาจจะ ไม่รู้นะผม ซึ่งกฎของ YouTube นะผมเป็นประมาณไหนยังไงนะครับผม กับควานเองก็ ไม่รู้นะผมควานก็พูดแบบ เหมือนว่าน้องเป็นหนุ่มเร็วนะผม ควานก็ได้ซื้อนะผม เชือกนะผม เส้นใยมานะผม มาผูกไว้ทั้งเย็นทั้งเช้านะผม เพราะว่า น้องเล่นแรงจริงๆนะผม วันนั้นควานผูกโซ่นะผม เอาแบบดีนะผมเชือกขาดช่วงสว่างนะผมถ้าขาดช่วงดึกนะผมตายนะผมควานนะผม ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะผม ดีนะ ดีพระคุปกรรมนะผมแกก็ ปกปักนะผม คุ้มครองน้องนะผมทางควานนะผม ดี ที่ไม่หลุดกลางคืนตอนดึกนะผมที่ควานนอนเนาะ ควานเองก็ เอ้าทำไมช้างนะครับผมทำไมเสาห้าเดินไกลจัง เข้าไปดูเชือกขาดเฉยนะผม นี่ผมควานก็ ซื้อมานะผม มาผูกเชือกอย่างเดียวนะผมเพราะว่าผูกโซ่ไม่ได้ ควานเองก็ต้อง ทำอย่างนี้นะผม ถ้าผูกเชือกผูกโซ่ก็จะเล่นนะผมใส่งานะผมใส่งาแล้วก็ อาจจะงามีตำหนินะผม ถ้าผูกเชือกร้อนๆมากๆใส่หลังน้องน้องจะ มันแสบๆนะผม น้องก็จะไม่เล่นนะผม ควานเคยผูกนะผมเชือกเล็กๆนะผม ผูกนะผมอยู่นะผม เพราะว่าน้องเล่นปุ๊บพอเวลาเสร็จปุ๊บน้องไม่เล่นนะผม ถ้าเป็นโซ่ไม่ได้นะผมเล่นอย่างเดียวนะผม มาผูกให้กินหญ้าแบบนี้ไม่กินนะผมพอควานเดินออกปุ๊บเล่นอย่างเดียวนะผม ต้นไม้ต้นไหนนะผมก็หัก ดันอย่างเดียวนะผม โชว์พละกำลังนะผม ว่าตัวเองแข็งแรง <laughs> สามารถนะ ดูนะผม ดูอ้วน แม่บอกว่าอู้ตัวใหญ่ เยอะนะผม เมื่อวานญาติ น้องของคุณแม่มาหานะผมมามามา มา มา ก็ว่าโอ้เสาห้าสู โตเร็วนะผม ควานก็บอกว่าไม่รู้จะ ดัดน้องให้กินหญ้ายังไงเนาะ น้องก็กิน <laughs> มามามา ก็ของพี่พลอยนะผมหญ้าที่เราไปทำงาน เป็นแบบหญ้ากินด้วยกันนะผม พอพี่พลอยนะผม กินไม่หมดเสาห้าก็เก็บนะผมเก็บ กินหมดจริงๆนะผมเก็บ เศษของพี่พลอยนะผม ก็ควานรู้สึกว่าน้องจะ ติดสัตว์นะผมจริงๆนะผมควาน เหมือนที่เลี้ยงของคุณพ่อพ่อของเสาห้านะผม หญ้าไม่กินนะผม จะ เหมือนแบบ ปัสสาวะนะผมของ ช้างพังนะผมจะจกกินอย่างเดียวนะผม กิน ดื่มกระทั่งนะผมน้ำปัสสาวะของช้างพังนะผม จนควานว่า น้องรู้สึกว่าเสาห้าจะติดนะผมติดสัตว์ ติดเร็วนะผมควานก็ <laughs> ตัวเล็กขนาดนี้ติดสัตว์เร็วนะผม ควานก็ยังงงอยู่ผมตื่นมาตอนเช้าก็ อวัยวะเพศของเสาห้าก็นะผม ก็มีน้ำอสุจินะผมที่ไหลออกมาเยิ้มนะผม เต็มนะผม ควานก็เลย บางครั้งก็พูดแบบ พูดน้องนะผมสั่งน้องแบบสั่งยาก พูดแบบไม่เหมือนเดิม <laughs> กว่าจะสั่งนะผมถ้าเห็นคนเยอะๆนะผม คือแบบ เห็นแบบนักท่องเที่ยวเยอะๆควานก็ เวลาพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะนะผมเชื่อฟังเท่าไหร่นะผม อันนี้ควาน สังเกตดูหลายครั้งนะครับผมเพราะว่า ถ้าชาวต่างชาติไม่มีกล้วยหรือว่าอะไรนะผมมาให้น้องกิน หรือมาเซาซีหรือว่ามาหยอกน้องประมาณนี้นะผม น้องจะไม่ค่อยชอบนะผม คือแบบ ผลไม้นะผมที่ควานไปทำงานผมถ้าได้กินนะผมน้องกินเร็วแล้วก็ จะกินอย่างเดียวนะผม ถ้าว่าผลไม้หมดแล้วมาหยอก มาเซาซีอะไรนะผม บางคนก็นะผมก็ บางแขกเนาะก็อาจจะ ให้บ้างไม่ให้บ้างแบบ เล่นกับน้องนะผม แต่น้องก็เป็นช้างพลายนะผมควานเองก็ต้อง เข้าใจนะผมว่า น้องเป็นวัยที่กำลัง ซนนะผม กับควานเองนะผมก็ พยายามที่จะให้มันดีที่สุดนะผม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระครูประกรรมนะผม ที่ควานเองนับถือนะผม หลายๆนะผมพระครูประกรรมนะผมทางพ่อทางแม่นะผมควานก็ทุกเช้าก็จะมีนะผมเรียก ท่านนะผมมากินข้าวด้วยกันตอนเช้าทุกเช้านะผม เพราะว่าประเพณีเป็นแบบนี้นะผม ของควานนะผมก็ให้แกมาช่วย ปกปักรักษานะผม อย่าให้มีอันตรายอะไรนะผมกับน้องช้างและก็ ครอบครัวของควานนะผม อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ บรรพบุรุษนะผมของควานเองก็ ทำมาตั้งแต่นะผมถ้าออกมาจาก บ้านเกิดของเรานะผม มาอยู่ต่างถิ่นนะผมเราก็ต้อง มีเส้นมีอะไรนะผมให้เจ้าที่เจ้าทางหรือ ที่เขาอยู่ที่เรามาอยู่ด้วยนะ ที่ตรงนี้นะผมให้เขาได้กินนะผม สิ่งไหนที่ ไม่ดีไม่งามก็ อย่าให้เจอกับ น้องช้างและก็ครอบครัวของควานนะผม ควานก็ถือไปตาม คุณพ่อเนาะคุณพ่อทางบรรพบุรุษนะผมควานเองก็พูดไม่ถูกนะผม ครับควานเองมามา มา มา ฮีมา ประมาณนี้นะผม ครับควานนะครับผมเดี๋ยวก็ใกล้ถึงนะผมบ่อน้ำนะผม แล้วเราก็จะได้มา ดูอีกครั้งนะผมคลิปนะผม เพราะควานก็พอดีควานโบเพิ่งกลับมาถึงนะผมไปรับลูกชายกลับมานะผม มาหานะผม เพิ่งมาถึงควานเองก็ เอาน้องมาผูกไว้ข้างนอกนะผมก็ข้างในอาจจะมี เด็กเล่นเยอะนะผมแล้วก็ ยังไงนะผม ก็คือแบบกำลังสร้างป่าไอ สร้างปางนะผมที่จะเปิดปางนะผม ก็คนเยอะแล้วก็ บางคนก็นะผมชอบไป <laughs> พูดเรียกน้องอย่างนี้นะผม บางครั้งน้องก็เสกทรายเสก หัวสับรถนะผมให้นะผมควานก็ไม่อยากผูกไว้ข้างในนะผม มาผูกไว้ข้างนอกเล่นน้ำให้เขาอยู่คนเดียวเล่นต้นไม้ก็ช่างนะผม ไม่อยากให้ ทุกคนเนาะไปเรียกน้องนะผม นิสัยน้องก็เป็นประมาณนี้นะผม ก็ธรรมดาผมก็เข้าสู่วัย กำลังโตนะครับผมหรือ น้อง โตเร็วหรือเปล่าควานก็ไม่รู้นะผม แต่ครับควานก็ พยายามดูแลให้ดีที่สุดนะผม กับควานเองนะครับผม ก็ฝากคลิปนี้เพียงไว้เท่านี้นะผมก็คลิปนี้นะผมบางคำพูดที่ควานพูดออกไป ไม่ดีหรือไม่สุภาพนะผม ก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กนะผมช่องพลายเสาร์ 5ผมหรือท่านใดนะผมที่เข้ามาดูชมก็นะผมพรุ่งนี้นะผมเป็น จัดวันเกิดให้กับเสาร์ 5นะผมก็ ก็ได้นะครับผม มาอวยพรให้กับที่เราจะไลฟ์สดให้ดูนะครับผม เป่าเค้กเล็กๆนะผม ไม่มีอะไรมากมายนะผม กับเสาร์ 5ของเรานะผม ช่องเล็กๆนะผม ประมาณนี้ผมก็ขอให้นะผม ทุกๆท่านนะผม มีแต่ความสุขนะผม ทุกประการนะครับผม สวัสดีนะครับ